สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Hakonecafe นะคะ ต้อนรับคุณเบิร์ดพิทยาและนรองนักระนองเย้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะวันนี้ชวนคุณเบิร์ดค่ะมาชิมลูกชิ้นปลาอาเกะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ย่างซอสญี่ปุ่นนะคะก็เป็นลูกชิ้นปลาฟูไดกับฮิโตโยริค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆมันอยู่ในทะเลน้ำน่านน้ำลึกของไทยนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็เอามาทำเป็นลูกชิ้นปลา
ครับ
ย่างซอสญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม3แบบน้ำจิ้มแบบซอสญี่ปุ่นหวานๆเค็มๆนะคะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ถูกปากคนไทยแล้วก็
ครับ
น้ำจิ้มซอสมะขามเปรี้ยวๆหวาน
เดี๋ยวขออนุญาต จิ้มซีฟู้ดนะครับเมื่อกี้
ๆได้เลยค่ะเชิญค่ะ
จิ้มอันแรกไปแล้วอร่อยมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบอกนะครับอร่อยมากลูกชิ้นอันนี้
น่าจะไม่เคยทานที่ไหนนะ ยังไม่เคย
อืม
ถ้าทานเครื่องเคียงพร้อมกับอันนี้จะเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะก็อร่อย คุณเบิร์ตทานผักไหมคะ ทานผัก
ใช่ครับ
จานต่อไปล่ะคะ
จานต่อไป อันนี้จะเป็นสลัดงาคั่วญี่ปุ่นค่ะ
ต่อไปพี่น้อย
ก็เป็นรวมสลัดสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ตัว ที่เราเป็นท็อปปิ้งด้านบนจะเป็นอาเกะปลาผสมต้นหอมญี่ปุ่นค่ะเอามาสไลด์แช่เย็นๆพร้อมกับผักเย็นๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำสลัดงาคั่วแบบนี้เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านค่ะนะคะ อันนี้เมนูเพื่อสุขภาพเลย
อืม
เยี่ยม
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะญี่ปุ่นค่ะเป็นปอเปี๊ยะญี่ปุ่นที่ เป็นฟองเต้าหู้ ก่อนที่จะนำมาทอดอีกทีหนึ่งข้างในก็กรึบๆนุ่มๆอร่อยค่ะมีส่วนผสมของปลาของกุ้งค่ะแล้วก็ของผัก
อืม อ่ะคุณเบิร์ตลองชิมหน่อยค่ะ
เข้าไป
ครับ
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้นะคะ
อ่าแล้วที่มาร้อนๆในขณะนี้คือ
ที่ร้อนๆคือราเมงมิโซะชาชูค่ะ
อร่อยมาก
อันนี้นะคะจะเป็นราเมงค่ะ เป็นน้ำซุปมิโซะค่ะ แล้วก็มีหมูชาชูด้วยนะคะ ควันลุกเลยนะคะ
<laughs> อันนี้ล่ะคะ
อร่อยมาก
แล้วปิดท้ายด้วยส้มไต้หวันนะคะส้มไต้หวันก็จะเป็นส้มที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะ ก็จะถ้าทานส้มไต้หวันนี่จะลืมส้มทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เลยค่ะ
อืม
ช่ำ
มีขายที่นี่ด้วยเหรอคะ
เมื่อกี้ชิมไปแล้ว
ค่ะฉ่ำไหมคะ
ฉ่ำมากเลยครับอร่อยมาก
มีขายที่นี่ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รู้สึกสดชื่นค่ะ
ใช่สดชื่นมากเลยครับ
แล้วก็เครื่องดื่มวันนี้นะคะก็เป็นชามะนาวค่ะของคุณเบิร์ตเป็นอะไรคะ
เป็น จำชื่อไม่ได้แล้ว
เป็นมัทฉะแฟร์
เอามาชาแฟใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ๋ออันนี้ชาแฟร์ค่ะ
มัทฉะแฟ
ชาแฟ
อันนี้ชาแฟร์เป็นชาไทย
ชาแฟครับ
เป็นชาผสมกาแฟ
รวมกับกาแฟ ใช่
อร่อยมากอร่อย
อ่า ค่ะ
ของเราจะมีชาแฟร์มัทฉะแฟร์แล้วก็อเมส้มค่ะที่ตัวนี้จะเป็นขายดีนะคะ
ชาแฟผสมกัน
ใช่ค่ะ
โอเคสุดท้ายค่ะขอฝากร้านหน่อยค่ะ
ฝากร้านด้วยนะคะ ถ้าแวะเวียนมาตรงแยกหนองหอยค่ะ หน้าหมู่บ้านสิริวัฒนานิเวศนะคะ ก็เราจะเป็นฟิวชั่นไทยญี่ปุ่น แล้วนอกจากนี้เรายังมีห้องประชุมฟรีกันด้วยนะคะ ใช้ฟรี 3 ชั่วโมง ห้องขนาดเล็ก 8-10 ท่านนะคะ ห้องขนาดใหญ่ก็ถึง 35 ท่านถึง 40 ท่านได้นะคะ ใช้บริการฟรีเช่นกันถ้าสั่งอาหารและเครื่องดื่มครบค่ะ ฝากแวะเวียนมาใช้ บริการกันด้วยนะคะ
ค่ะพิกัดอยู่ตรงสี่แยกหนองหอยนะคะ หาไม่ยากหน้าหมู่บ้านสิริวัฒนานิเวศติดกับธนาคารกรุงไทยค่ะ หรือโทรติดต่อได้นะคะที่ 0836837207 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณครับ
พี่สวัสดีค่
ะ
ขอบคุณครับ
ะ